แม่บ้านนะคะรบกวนขายกระดาษให้ด้วยนะคะแม่บ้านนะคะรบกวนขายกระดาษให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากฮะที่จังหวัดตราด พอดีออกจากบ้านมา 8:30 นะตอนนี้ก็มาถึงจังหวัดตราดก็ 9:30 นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า ลานสหกรณ์ จังหวัดตราดฮะที่ออกจากเมืองตราดมาประมาณอยู่ 4-5 กิโลฮะ ด้านหน้าถนนฝนตกมากนะฮะน้ำท่วมนะฮะ น้ำท่วมถนนเจิงนองไปหมดหน้าร้านสหกรณ์ ฝนตก ตั้งแต่ออกจากบ้านมาตลอดนะฮะ เท่ากับอาบน้ำฝนเลยวันนี้ เช้านี้ มาถึงจังหวัดตราดก็ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวจะไปธุระที่แมคโครฮะไปซื้อโครงไก่ให้หมาก่อน ก็ขับรถออกจากนี่ไปอีกประมาณ 3-4 กิโลเองฮะ ฝนคงตกทั้งวันนะวันนี้ ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด